เชื่อมกล้องวิธีที่ 2 นะคะ กดรีเซ็ตเหมือนเดิมค่ะ กดค้างไว้ 5 วินาทีนะคะ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ กดเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็กดที่ตรงนี้ค่ะ เลือกเชื่อมแบบวิธีอื่นนะคะ กดข้างใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก Hotspot Config to Wi-Fi นะคะ ตรงกลาง อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็น Wi-Fi บ้านเรานะคะ จากนั้นกด Next ค่ะ แล้วก็ To Connect ให้เราเลือก Wi-Fi ของตัวกล้องนะคะ จะมีคำขึ้นต้นว่า CAM ค่ะนะคะ กดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสผ่าน 1 ถึง 8 ค่ะ เชื่อมต่อ โอเค อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะคะ ให้เรากดกลับค่ะ
Connecting to Wi-Fi. Wi-Fi is connected. Pairing is successful. You can start using your camera now.
เหมือนเดิมค่ะ ให้เราเลือกไว้ชื่อตั้งชื่อกล้องนะคะ สมมติว่าตั้งกล้องไว้ที่ออฟฟิศนะคะ ก็เลือกออฟฟิศค่ะ แล้วกด skip